ยาโฮก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คราวนี้เรา <laughs> มาส่งท้าย เวล EXP บวก 1000% นะคะ เป็นเวลา 12:45 น.นี่คือ2คนที่มาเวลด้วยกัน คือรอบสุดท้ายนี่สุดๆแล้ว เหมือนบอก <laughs> มี2สาวกับ1หนุ่ม <laughs> ไป ลุยกันเลยค่ะ เป็นช่วงสุดท้ายนะ ของ ที่เราจะเวลก่อนที่จะปิดปรับปรุง ไวจังยายะเราด้วย รอด้วย วิ่งโคตรช้าเลย ไปหากบกัน อ้าวเลย วิ่งเลย เราไม่ค่อยช่วยอะไรเขาเลยนะ นอกจากหาจับกบ <laughs> ใช่เปล่าวะ นอกจากช่วยหาจับกบอะไรงี้ อยู่ไหนแล้ววะ อ่ะ วิ่งตามยายะไป อ้าวหาย นู่น วิ่งไวอย่าบอกใครเลย เหลือไม่กี่นาทีเองนะ ประมาณ10กว่านาที ใช่ปะ ก็จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเขาก็ขึ้นคำเตือนมาอีกอะ โอ๊ย แหลก ค้างเบย งานงอกแล้ว ค้างอะ จะหลุดไหมเนี่ย ไม่หลุดเฉย EXP ก็ได้เยอะอยู่นะ ซึ่งคนมาเวลก็เยอะ เดี๋ยวประมาณใกล้ใกล้ๆจะ ปิดปรับปรุงอ่ะ คนจะหายไปทีละคนทีละคนแล้วก็นั่นแหละ เหลือไม่กี่คนอ่ะ เหมือนตอนที่เราเวลตอนนั้นอ่ะ คนหายหมดจริงนะ อ้าว ไปอยู่ทางนั้นแหละ เอ้ย เราวิ่งมาทางนี้ เราด้วย เอ๊ะ ใครอะ <laughs> มีด้วยเหรอ ทุกคนที่มาอยู่เซิร์ฟนี้คือเวลสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะ เพื่อนอยู่ไหนกัน คือกบมันหายากมากเลยนะ กบค่อนข้างหายากเลยแหละ เพราะว่า ทุกคนก็ตีกบไง อะไรของนาง เขาดาว <laughs> จะพิมพ์ว่าไงอะ คิดไม่ออกแฮะ สมองอื้อไปหมดแล้ว ตกกบตกกบ หากบแป๊บ หาไม่เจอ นี่ไง เจอแล้ว เป็นเหมือนเราเปล่าอะ สายเวทมันจะแบบคล้ายๆกับ มันกำหนดพวกมอนระยะไกลได้อะไรเงี้ย ลากมาหา ลากมาหายายะจังแป๊บ <laughs> ตีคนเดียวตี ไม่น่าจะไหว อ้าว ตายได้ไงอะ เดี๋ยว ไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ย level up พอดี โอ้โห level up พอดี หรือเปล่า เมื่อกี้ใช่เราปะ ใช่ดิ โห เดี๋ยวก็คงมีอีเวนต์มาอีกเลยเนาะ เขาก็คงจัดอีเวนต์บ่อยๆแล้วมั้ง เพราะว่าส่วนมากแล้วเราก็อย่างว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเวลสักเท่าไหร่ ก็เลยเวลไม่ถึง200สักกะที แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะ เวลเยอะกว่า เวลนำ ฮานารุตัวที่แล้วแล้วอะไรเงี้ย ก็ดี ดีแต่ใจมากมายอยู่ ทีนี้ก็รอเขาจะมีอีเวนต์อีกไหม ในระหว่างรอเราก็ไปวิ่ง quest ใช่ เราบอกว่าก่อนที่ หลังจากที่อีเวนต์นี้หมดเราจะ ไปวิ่ง quest ใช่ป่ะ นั่นแหละ ก็ไปวิ่ง quest แล้วก็ drop ของ ก็นั่นแหละค่ะ ตามอัธยาศัย ชวนเพื่อนๆที่ อะไรอ่ะ พวกโบดำยังเหลืออีกอัน แล้วก็ที่ปิดหู แล้วก็ไม้คาถาบาทหลวงเหลืออันนึง ยังไม่ได้เจอ ยังไม่เจอใครเลยนะ เอาจริง ยังไม่ ที่ว่า ที่อยากได้เลยนะ เจอแต่เพื่อนที่แบบไม่รู้จักกันแล้วชวนกันเข้าตี้อะไรเงี้ย ใครจะอัพปะ เขาถามใครไม่ได้ถามเราใช่ไหม <laughs> งั้นเราอยู่นิ่งๆนะ รุจิเทพทู ไม่ใช่ ไม่ใช่เทพตูสักหน่อย โอ้ เราแค่หมุนครั้งเดียวเองเมื่อคืนน่ะ เออมันฟลุก มันฟลุกเฉยๆถ้าไม่ฟลุกไม่ได้นะหมุนกาชาชุดเนี้ยเออ หมุนอย่างละอันอะไรเงี้ย อีกอันก็ได้หนังสือมั้ง แล้วก็อีกอันก็ได้โบที่ติดอยู่ในผมเนี่ย ถามว่าอยากจะเปลี่ยนทรงผมไหม ยังไม่อยากเปลี่ยนตอนนี้ <laughs> เออยังไม่เจอทรงผมที่ถูกใจนะจริงๆส่วนทรงผมที่ถูกใจก็กระชาไอ้นั่นมันหมดไปแล้วอะ หมุนไม่ทันงบไม่พออะไรเงี้ย เตรียมงบไว้ไม่พอ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าหมุนไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยวเสียดายตายเลย ไปไหนแล้ววะ งงอ้าว งงอีหยังคะอ้าว ไอ้นั่นหายแล้วอุ้ย อ่ะเล่นกับเขาบ้าง อืม ดิ เดี๋ยว <laughs> นับถอยหลังกันแล้ว ลากกบไปให้ยายะแป๊บ มีความซนค่ะ <laughs> คนอื่นเขามาตกปลากันเรามาตกกบเอ้ยกบตัวนี้อ่ะยังไม่มีใครตีใช่ไหมอ้าว ไปห้าไปห้า <laughs> เสียงลงเลยไปหาถ้าหาได้นะหากบหลายๆตัวอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ไงมันตีได้ทีละตัวเออ เพราะว่าตัวอื่นก็มีคนอื่นก็ตีใช่ป่ะ เออเราก็จะจิ้มแบบเวทมันจะตีได้ ตีครั้งหนึ่งได้ประมาณ3-4ตัว แต่ว่า เราจิ้มแบบนี้ไม่ได้ไง คือเราอยากจะแกล้งอยู่นะ <laughs> เออคือแบบจิ้มกบหลายๆตัวเลยเนี่ยให้ไปลุมอะไรเงี้ย <laughs> คงสนุกน่าดูแต่อันนี้มันจิ้มไม่ได้ไงเออ ลองหาแล้วใช้เวทไอ้นี่ดูไหม ไม่ทันอ่ะเขา เดี๋ยวใช้เวทดิน โอเค โชว์แล้วก็หนี ไม่ใช่จะแกล้งเขาแล้วตัวเองตายนะ อันนั้นก็ไม่ใช่ ตีได้กี่ตัว 2ตัวใช่ไหม <laughs> ดูแมปแป๊บ ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ โอ้ นึกว่าตี2ตัว หรือเปล่าวะ <laughs> คือวิ่งไปวิ่งมาไม่ใช่อะไรนะ หากบ <laughs> ยังไล่ช้าอยู่เลย โชะเขาให้ มีตัวอื่นอีกไหม เวทที่ดีต้องหาจับกบ <laughs> ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่หรอก หาจับมาป่วนเขาเล่นแค่นั้นแหละ อีอี นั่งพักดีกว่าเรา อ่ะ โอเค <laughs> ดูยายะ ขยันเนอะ <laughs> ขยันจังเลย <laughs> แล้วก็ ก่อนนั่น มีคน นี้มานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ชุด อ้าว ชุดหยิน แล้วก็ กังเอ1เมตร ขอบพระคุณมากค่ะ ซึ่งสายเวทต้องใช้กังเอไหมถาม เขาบอกว่าไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยว ว่างๆคุยกับตัวเองเฉยเลยเรา ให้ได้อย่างนี้ ประกาศ ประกาศ เขาจะสนใจกันไหม ตุบบอมาทำไม เตรียมตัว เอา มันผิด <laughs> ใช่ ใครมาหวะ